เอาละถ้างั้นเราต้องไปฝั่งนู้นแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
อะไร นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เกินใจไม่เกินใจเด็กๆสู้
เลือกประตูไม่ได้
ๆนี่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 มันมีตู้นี้มันมีตู้นี้เราต้องเชื่อมั่นว่ามันมันไม่มีควยอะไรนะ เปิดเสียงหลอนให้กูที่ไอ้เด็กนี่
ซ้ายซ้ายเจ้ซ้ายเราเชื่อฝั่งนี้ฝั่งนี้แน่
เออลองเปิดลองเปิดลองเปิดเอ๊ะ
มี
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจอยาหม่องตาถ้วยทองไอ้สัส
มี เฮ้ยไหน
ได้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 
สวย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 ไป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 
เราต้องมีพรรคพวกกว่านี้ ไป เออ เดี๋ยวกูแชร์เลือดให้ไอ้
เอ๊ะ
ลำบากจังวะ
ปิดประตูก่อน
มึงต้องปิดประตูเลยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่พอยแรกเองเบาเบา
อ่า
มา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 หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมาไอ้ซิกหันหลังมา
อ้า
หันหลังให้กูมา เออตูดมา มึงมึงโยกหัวทำเฮียอะไรเป็นชาวล็อกเลยสัตว์ไม่ มันยังไม่ได้ให้เลือดมึงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าซีเรียสครับอย่าซีเรียสทุกคน
โอ้ โอ้ เออ
ไอ้เฮีย
ไปกัน
เออ
ดอลลาร์หันหลังมาดอลลาร์หันหลังมา
ต่อ
อืม
ขอบคุณครับพี่
เราต้องไปไกลไว้ชาวโลกไปกันต่อ
เออเราต้องไปกันอีกไกลอ่ะเฮ้ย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 ไอ้ไอ้ชกโควิดโควิดมาโควิดมา
ใช่ใช่ไหม
ครับ
โควิดโควิดโควิด
เรียบร้อยไอ้เหี้ยซิกกูโดนโควิดไปละ
อะไร
เรียบร้อย
เอาเป็นโควิดเหรอ
โควิดก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณ
ดึงดันกับบอสได้อยู่
เฮ้ยเสียงแมนนะ
อยู่แล้วครับ
เฮ้ยอันนี้เป็นหวัดหรือเปล่า
นิดหน่อย
เอออ้วกด้วย
ไม่
ซ้ายซ้ายขวาขวามี
พี่เพชร
ดูท่าจะ
ของนะขวามีของ
เอ่อสุขภาพไม่ค่อยดีนะ
ไปขวาไหมไปขวาไหมโอเคโอเค อุ้ย
เนี่ย
เอ้ยพี่ใต้เตียงมีมีของมีถ้วยถ้วย
อุ้ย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 
ถ้วยเรืองแสง
โคลีคิง
ใต้เตียง
มึงลืมตา
อ๊ะ
ว้าวเหี้ยแมงสาบมา
เอ้ย
ของกูแตกหมดไอ้เหี้ยใจเย็นๆดิ
อะไร
โอ้ยกูตายแน่แบบนี้โอ้ยไอ้เด็ก
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวต่อไปมันก็ไม่เก่า
เออ
โยกอ่ะวาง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 
ด้วย วิ่งวิ่ง
ว่า
เออ
วิ่งวิ่ง
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เอ้ยแล้วสบีไหมอ่ะ ถอยไปไอ้สัส โอ้ตอนนี้ของดีเยอะยิ่งเลยไอ้เหี้ยกูจะบ้าตาย
ไหนวะ
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
พี่พี่มาอะไรอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะ
พ่อมึงไอ้เหี้ยไปต่อ
เอ้ยในห้องนี้มีของห้องนี้มีของข้างหลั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 งห้องนี้มีของ
พี่
ไปนู่นแล้ว
เอ้ย
โอเจกูเดี้ยงละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย bro come here bitch come here bitch
ว้าย
เอาเอาเอา
อะไรขึ้น
ลูกโลก
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยแมงสาบมา
กูอยากเอาลูกโลกโหดมากเลย
เอาปะได้อยู่นะ
ต้องหาจังหวะดีๆที่มันไม่ปักของเราอะ เฮ้ยมันมันหดแล้วมันหดแล้วมันหดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
laser beam laser beam
laser beam มาเถอะพี่
แล้วไอ้เฮียนั่นมันไม่ตามไปเหรอ
มันจะแบกกันยังไงอะ
เฮ้ยตรงนี้มีของดีมากเลยตอนนี้ผมเจอ
ดอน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 ช่วยหน่อยดอน
มีเทลดีเทลวาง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 
เออ
ใส่ใส่ใส่ได้แล้วได้แล้วไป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 
วางวาง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คต้นทางให้ผมรู้สึก
นี่นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวา ออกออกนี่เออเดินตกไปเดี๋ยวกูปิดประตูให้
ออกนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายปะ
เดี๋ยวกูปิดประตูให้มึงไปตรงไปตรงไปตรงไป
ตรงไปเลยปะ
ปิดประตูก่อน เฮ้ยมึง
หึ
กูเจอของดี
เจไม่ใช่ทางนี้เจไม่ใช่
กูเจอของดี
เฮ้ย
เจออะไร
คาถาคาถา laser beam
ไอไอเนี่ยใช่ laser beam เหมือนมันอะ
เออเออชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยลิงลิงตกเจลิงตก
วางดิวางไว้
laser beam มา laser beam
เหี้ยปาดของกูทั้งหมด
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เฮ้ย laser beam นะข้างหน้าน่ะหลังกำแพง เหี้ยมันเห็นกูละ
ไอ้แบกไป
ข้างบนนั้นน่าจะ
อุ้ย
เร็ว
มีของ
เจอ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 ของเด็ดเจอของเด็ด
ไอ้เหี้ยไปทีละอย่างไปทีละอย่าง
เลย potion
เอ้ยแต่อันนี้มันดีมากเลยนะแบบ beam ใส่ได้อะ
เฮ้ยจับจับคนนึงจับคนนึง
ไอ้ยกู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 แป๊บนึง เออไม่ไม่ถึงอะไอ้เหี้ยลงมาอีกหน่อย อ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เลือกเลือก potion หนึ่งใส่นะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อนว่าเข้าไปแล้วมันจะ
อย่าเพิ่ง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 ใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่
แพงหรือเปล่า โอ๊ะ
เออ potion กูแตก
เกินมากเกินมาก ไม่เกินไม่เกินไปไปเอาลูกไปเอาลูกบาศก์กันหนึ่งไปเอาลูกบาศก์กันหนึ่ง
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน
มีลูกบาศก์มีลูกบาศก์กันหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ยข้างบนของหมด
มันสูงอะดิมันต้องค่อยๆลงมา มึงลงมาก่อนได้ไหม โอ้โหเหี้ยอ่ะกูจับอยู่กูจับอยู่
เอ้ยเอ้ยพี่ดอนพี่ดอน
จับจับจับ
ว่า
ไปไปเอาลูกบาศก์กัน
ได้เลย
เจ๊เจ๊ไปไปเราเอาไปวางไว้ข้างหน้าเจ๊เจ๊ผมโลกหมุน
ไปไปถือเลย
ไม่ เป็น ลันช้านิดนึงวางไหม
หลังหลังหลังชนกันหรือเปล่า
วางก่อนวางก่อน วางก่อนวางก่อน
วาง วาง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 
เออหลังชนหลังชนกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางก่อนวางก่อน
ไอ้ยื้อ
ค่อยๆลากไป
โอ้
ไอ้
ย
ตลาด
ปล่อยได้ไหม ค่อยตอบ
ไปไปไป
ทีละ
มายกให้เลย
เออ
พรุ่งนี้จะถึง ไหม
หมูหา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  วางวางวางเจ๊เจ๊วาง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 
ว้า
ลูกบาศก์นะลูกบาศก์ลูกบาศก์
โอ้ จะเป็นบ้าวะ มามามา
งั้น
ลูกบาศก์
เข้าพร้อมกัน
งั้นต้อง
ต้องเอาเข้าไปพร้อมกันอะเอาไปพร้อมกัน
เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกัน เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันเลย
เขาลูกบาศก์พี่รังพี่รังยกลูกบาศก์ยกลูกบาศก์เลย
เอาลูกปากไปด้วยดัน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 โอ
โอเค
โอเค
เคสวยสวยสวย
ออกห่างออกห่างออกห่าง
ไปไปไป
ออกมา
วิ่งกลับเลยทุกคน
ไปแล้ว
เฮ้ยใครมีเลือดขอเลือดหน่อยใครมีเลือดขอเลือดหน่อย
กูมีเลือดสิบ
ซิกซิกซิก อุ้ย ข้างหน้าอะไรอ่ะ
ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย
No fuck
แตกไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
ตายหมดเลย
อีกนิดเดียว
ไอ้เหี้ย
มี
เออ
คือผมย่อตัวสุดแล้วไม่ไม่
ใครรอดปะ
ไอ
รอดคนสามหมดเกียร์โอ
ไอเราได้เงินเยอะอุ้ยตกแสน
้
ไปเดี๋ยวเตรียมปั๊มเลือดก่อนพวกมึงอะ
อยากได้ปืนอ่ะอยากได้ปืนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยที่อะไรอ่ะ
ว่าอะไรวะ วิวิววิวทิกเกอร์อะไรอย่างวิวกันอะไรอย่าง
ขอ stamina อัปเกรดเลย
เออเอาไปเอาไป
นี่คืออะไรอ่ะ
ขอสติงนะครับ
เฮ้ย feather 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 drop
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หมื่นหก
พร้อมทำ
เอา
เอ้ยเดี๋ยว
บัคกัน
ยาไปใส่ไป
ผมเช็ค เดี๋ยวผมเช็คอันนี้ก่อนว่ามันมีห้องลับมีอะไรดีๆหรือเปล่า
ขอหนึ่งครับ มามามาเปิดดิ ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอวะ
ฝั่งนี้
นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ valuable
เอ๊ะอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เฮ้ยมีอะไรที่มึงยังไม่ได้หยิบไป
มามาย่อไว้
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เจ๊หลบหน่อย
กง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 หน่อยกง กงกงหน่อยกงโอเค
ขอทำ
เนี่ย stamina เพิ่มเนี่ย
เอ้
experimental นะอ๋อ
ยไอ้ duct tape grenade
stamina เพิ่ม
มีอะไรนะ
duct tape grenade โยนลงไปแล้ว
เอาแท็บไหม ใช้แท็บไหม
ได้นะไม่ไม่แย่นะ
มันไม่ใช่แถบระเบิดของว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ
เออว่ะไอ้แค่เราไม่มีอาวุธถูกไหมล่ะ
ระเบิดอะที่แบบใช่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ไม่เจ้เราเราไม่มีอาวุธด้วยพอพอเราไม่มีอาวุธมาเป็นแท็บช่วยอะไรไม่ค่อยได้
ใช่
ระเบิดระเบิดถังขี้ครับ
ไอ้ผมเอา ผมเอา stick speed นะ
เฮ้ยข้างบนมีอะไรอ่ะซิกข้างบนอ่ะ
duct tape grenade
อันนี้คือเฮียอะไรวะ วาลูแท็กเกอร์เหรอ
นี่คืออะไรอ่ะ เออพอรู้แท็กเกอร์คืออะไรเจ๊
คืออะไร
ก็ valuable tracker นะก็แท็กมีของมีค่าไง
เออเอาไว้แท็กของ
เอา duct tape grenade
อ๋อ
แต่จริงๆเราก็เปิดเปิดทุกตู้อยู่แล้วไม่ต้องใช้หรอก
ไปไหม
อ่ะ
ไม่มีประโยชน์
ไม่สลับอุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เอ้ย
ระเบิดระเบิด
เด่นใช้ก็เอาแพ็กระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่านี่มาคนละอันกัน
มันมันมันมี duct tape ก็คือเป็นระเบิดแบบระเบิดกระจายเยอะๆเอ้ยเราเราพอไหมเราเรา
ระเบิดตุ้มอ่ะ ไอ้เหี้ย
save เงินกันไหมเพราะตอนนี้แทบ
เฮ้ยจะเอาอันนี้ไปจริงเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ใช้เอาไปทำไม
ไม่ต้องไม่ต้องไปหรอก
เมื่อกี้ไม่ใครใส่ลงไปในนั่นไม่รู้
เออ
อุ๊ เป็ดเหรอ
เอ้ยเป็ดมันระเบิดได้
แล้วจะจับยังไงตอน
เป็ดถ้าจำไม่ผิดมันใช้เป็นเหยื่อล่อได้ใช่ไหม
เฮ้ย รถใหม่อะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
จะเอารถไปทำไม
เอาเป็ดไหม
<laughs>
เออรถไปทำไม
อยากได้เป็ดไหมเอาเป็ดไหม
ได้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 
เจ๊เอาเป็นไหมหรือเราจะเก็บ
เดี๋ยวเอา
แม่
ตังค์ไว้ซื้อเผื่อได้มีปืนรอบหน้ามีปืน
เฮ้ยรอรอบหน้ามีปืนดีกว่ามั้ง
เออ
เออไป
อันนี้ก็ได้กดแค่นี้
ช่างหัวคนแม่งไป
เนี่ยซื้อปืนกับคิตตันนะเขาน่ะเอาไว้ชาร์จ
ตัวอะไรตัวเลย
โอเค
ได้
เอาจริงเหร
พี่เหรอ
ดอลลาร์เกือบรอดดอลลาร์เกือบ
อดิ
ใช่
แค่เกือบอะ
ผม stamina หมด
ยี่เลเวลสี่เท่าหรอไอ้ระวังพ่อตาด้วยเดี๋ยวเวลาเปิดประตูเปิดพีกันดีๆนะเดี๋ยวปุ้งหัวแล้วโยกขึ้นมา
อ่ะคือกูอะไปถึงแล้วแล้วกูก็แบบเอ๊ะทำไมมันเงียบจังวะเหมือนทุกคนแบบไม่มากูก็เลยลองกดไปเลยแล้วมันก็เลยแบบนับถอยหลังเว้ย
เออตรงนี้ของนี่ของ
โอ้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 
อุ้ยกินอันเบอเริ่มเลยอ่ะใครมี stamina เอ้ยใคร
ไม่ใช่เรา
มานี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มี strength เยอะอะ
ไปเลยไปเลย
แปะเลยนะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงเอียงก่อนได้ปะเอียงเอียงก่อนอ่ะ
แปะเลยแปะแล้วแปะแล้วแปะแล้ว
เพราะดูไม่รู้ผ่านประตูได้เปล่าอ่ะเอียงก่อนได้ปะเออเออ
เฮ้ยทำไม มันมันแปะแปะแปะยัง
เออ
โอ้
ไงวะ
เอ
ยไอ้เหี้ย
อ มันต้องใช้
เอาไปใช้เลย
เดี๋ยว
เอ้ยเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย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 เจ๊เจ๊เจ๊
เออเจรังไปไหน
เจ๊ผมยกเองผมยกเอง
เอาวางวางดีๆวางดีๆวางดีๆอย่าให้คว่ำ
วางเลย
เออไปไปออกไป
เจ๊แต่มันได้แล้วว่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็เดี๋ยวเราไปสาม point ไง
อ๋อเออมันมีสาม
เออเรา
point นี่หว่า เฮ้ยเอาเอาไอ้เฟียไปหน่อยได้ไหมไอ้ตัวเบาอ่ะ
เรา
อ่ามามามา
ผมใช้ไม่เป็นอ่ะ ใช้เลย
เฟเธอร์
เรามีสาม
เอาเงินมาอ่ะไป
เรามีสาม point เราเรียกเฮ้ยมีเด็กมีเด็กกูได้ยินเสียงเด็ก
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางถุงเงินเดี๋ยวเด็กมันตะปบเงินขาดเอารถวางไว้ไกลรถวางไว้ไกลเดี๋ยวมันปัด
ไอตัวผู้หญิงอะนะ
อืมไอตัวนั้นแหละ
มันน่าจะไปแล้วมันน่าจะไปแล้ว ไม่ไปว่ะแม่งอยู่ข้างหน้ากูเลยสัตว์
ไอตัวที่มันมันถือมีดฟันปุ๊บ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 นี่น่ากลัวใช่ไหม
เอ้ยแอนนาเบลแอนนาเบล
เยี่ยมาแล้ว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 
เหมือนมีคนตัวแตก
นั่นดิ ระวังของด้วยเด้อของมันเข้าฟัน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมึงไล่ยาวจังวะ เป็นไงเพื่อนสภาพ
ดูดูคนนึง
น่าสมเพชหรือเปล่า
ดูอยู่
ไอ้เหี้ยโล่มาไม่โดนเหรอกับเรา มันติดปะวะ แต่ กับดักนี้ไม่โดนเหรอ เก็บได้ปะถ้ามันไม่โดน
เจ็บไหมล่ะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนเจ้กูโดนกูโดนแทน
เออ
เจ้
โอ้ยเหี้ยเหี้ย กูเจ็บกูเจ็บอ่ะอืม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 
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอูอูใช้ดีจังเลยไอ้สัตว์
เออกูอะ
เอ้ยไอแอนนาเบลอะดิ
ชิบหายแล้ว
มีเด็กนะเจ้มีเด็กนะเมื่อกี้ผมเห็นเด็ก
มันมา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 อันเดอร์เบลมา จะทำอะไรอ่ะมึงมึงคิดว่าอันนั้นทำได้เหรอ
อืม
<laughs>
อืม จะจับแม่งลอยซะหน่อย
เออน้องๆน้องๆอันนี้น้องๆโอเคโอเคโอเคเอาเอาเอาเข็นเข้า
อ่ารถเลยเอารถเข้าเลยเอารถเข้าเลย
หนอนหนอน
อืมไอ้ซิก
ตื่นขึ้นมา
ตื่นมาใช้ระเบิดไป
เออตื่นมารับใช้ระเบิดที่มึงต้องใช้งานด้วยเนาะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยระเบิดก็ไม่ใช่ของพวกกู Let's go
เออเฮ้ยมึงมึงมึง
บอมบอดี้แล้ว
ไอ้ซิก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 
เฮ้ยเงียบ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  โอ้พ่อมึง
What ยังไม่ตายเหี้ยมันยังไม่ตาย
โอ้
เย
yes sir เรียบ
เฮ้ยได้ปะได้ปะ
้
ร้อย
สวย วู้
ถุงเงิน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 ช่วยแบกหน่อย
เก่งมากทุกคน
เหี้ย
ตอนนั้นผมซื้อระเบิดไปดี
ไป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 หา point ไปหา
ของแม่
point ต่อไปหา point ต่อ
ของแม่เอสโค
อุ้ยเด็กเป็ดเด็กเป็ดอย่ามอง
โอ้
ย้อย
สมหน้า
เลือดกู
เออ
มีใครมีใครมีเรื่องเท่าไหร่บ้างเนี่ย
ข้างหน้า ผมหนึ่งผมหนึ่ง
มีกันที่ที่ประติ๋วอะ
คีบติว
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยเด็กเป็ดระวัง
ถาม
อะไรนะ
ระวังมันจะมันจะทุบของมันจะทุบของมันจะทุบของ
โอ้ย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 
เฮ้ยลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วกู
ลูกแก้วกู
ทุบมันทุบมันจับมันทุบจับมันทุ่มเลยจับมันทุ่ม
ช่วยกูช่วยช่วยกูจับจับชุ่มหน่อย
จับทุ่มไม่ได้จับทุ่มไม่ได้
ไม่แข็งไม่แข็งแรงพอไม่แข็งแรงพอ
ไป ไอ้เหี้ยเด็กเป็ด
โอ้ไอไอเด็กเหี้ย
เออ
เออจับมันทุ่มจับมันทุ่มจับมันทุ่ม ไอเด็ก
ช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเจเจเจผมเอาแจกันวิเศษเมจิกบิ๊กมาให้
เออ
รับหน่อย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 
เอารถมารถ
ขยับไปอีกขยับรถเข้าขยับรถเข้า
วางเลยวางเลยวางเลย
สวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยเด็กเด็กเด็ก
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
เด็กใหม่ก็
โยนโยนมันลงหลุมโยนมันลงหลุมเฮ้ย
จับยก
เอ้ยดี
สวยมันตายละ
เอ้ย
ดี
สวยจับดีๆเลย
อย่าลูกแก้วจูดี้ปล่อยเลยเจปล่อยคนนึงปล่อยคนนึง
ใครจับลูกแก้ว ครับขอบคุณครับ
ปล่อยไม่ใช่ปลาใส่หน้าผม
ไอ้เหี้ยดี
มาฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไม่ได้สำรวจเลย
เออเออระวัง
ตามหลังผู้ใหญ่มันไม่กัด
เกเกเกไปไปไป ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวอ้าว
โอ้ยห้องนี้ห้องนี้ของเยอะ
เดี๋ยวลุงจัดการ
บริการตัวเองก่อน
เฮ้ย
ครับผม
ชั้นบนแม่งกระจอกขนาดนี้เลย เออเอาพวกนี้ใส่ไปก่อนเพราะว่ามันใหญ่เกินอ่ะ
เอามาเถอะผมจัดการให้ เอาของที่นี่ไว้ช่างแม่งแล้ว
ใช่ใช่ไอ้ที่เหลือไม่ ที่เหลือเอาเอารถไป ไปเอาของต่อไง
ที่เหลือที่เหลือว่าย้ายไปด้วยดีกว่าการเผื่อเด็กเปรตแม่งเอามาทุ่ม
เออว่ะจริง เนี่ย
เจ๊เจ๊อย่าแย่งกันตุ๊กตาหนู
แต่แต่เด็ก แต่เด็กมันจะไม่มาที่นี่ใช่ไหม
ก็ถ้าเราไม่
เออลืมไปว่า กูยกแป้งเลยดีไหมเนี่ยไป
เชี่ยมึงยกอย่างนี้ทำไมกัน เอาลงมาเอาลงไม่เห็นทาง
กันของหาย
เออ ไม่แต่มึงอะจะไม่ไปเห็นทาง
เฮ้ยข้างบน ของตู้มีของ
ต้องรักฉัน
ฮะ
เร็ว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 
ที่ไหนอะ หุ่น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 กับ
ไหนไหน
โอ้
กล่อง
อุ้ยหุ่นยากว่ะ มันต้องเอาลงมา
ได้อะรับได้ไหม
ไม่แต่ว่ามันต้องอุ้ยเหี้ย ตะแคงมาได้ไหมตะแคงลงมา
ไม่เป็นไรงั้นเอานี่ไปก่อนแล้วเอานี่ไปก่อนเอานี่
โอ้ยเหี้ยแต่ละชิ้นมึงอะ อ่าลงลงลง
เอารับไปรับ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 ยังรับยัง
ข้างล่างมีใครไหมข้างล่างมีใครไหมอ่ารับต่อรับต่อแล้วแล้วแล้วเหี้ย
อ่าเออ
วางวาง วางดีๆวางดีๆวางดีๆวางดี อุ้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยอ้า โอ้ยเหี้ย
แล้วลุงกูไปไหนวะอ้าวเรียบร้อยลุงแตก
เอาลุงออกมาด้วย
โยนเป็นวัตถุไร้ค่าเลย
นะ
พี่ Maalai อ่ะ
อยู่นี่
อ๋อโอเค
เอาของมาเลยจะได้ชุบแล้วก็กลับบ้านกัน
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
ยัง
ไอ้ยังยังไม่หมดตรงนี้มีตรงนี้มีมีโมเดล
ใช่ชุบชุบแล้ว มันไม่ไหวอะดิมันใหญ่เกินอะ
จะจะเอาให้ไหมเออเอาเอา
แต่มันใหญ่เกินอะดิเราจะเอามาได้จริงเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ปรับแกน x แกน
ผมว่าผมว่าเราต้องหาหาทางขึ้นมันทางขึ้นมาออกที่ยังเลย
y อ่ะ เดี๋ยวผมลอง
แล้วไอ้เธออยู่ใครอ่ะ
ฮะ
จับจับนอนแล้วลากผ่านช่องอ่ะจับนอนแล้วลากผ่านช่องอ่ะ
ไม่แต่ว่าเด่นคือเราจะเอาลงไปยังไง เจ้ลงไปก่อนนะถ้างั้นอะ
เอ้ย
น่ะเรียบร้อยเอออ่าอย่างนี้ก็ได้ให้มันอยู่หมื่นนึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออ เออเออเออเอาซ้ายเออขวาหน่อยเอออ่ะ
โอเค
ไปนะโอเค
ไอ้เหี้ยปล่อยดิปล่อยปล่อยปล่อย
จับจับจับนอนแล้วลากใส่ช่องเออ
แล้วจะไปกันยังไงวะ
ผมว่าเราเอาไปส่งอันเนี้ยเราเราลากไปจุดเลยไหม
ไม่มันมันแอบแอบที่จะเสียหายเยอะแล้วเหมือนกันนะเอาไปก่อน เฮ้ยไม่ใช่ดิเอาเอาเอาไม่ใช่เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
รูปปั้น
รูปปั้นก่อนรูปปั้นก่อน รูปปั้นก่อนแล้วค่อย
โอ้
แล้วมันกระโดดไปกระโดดมาไอ้สัส
กระโดดทำ
เดนเอารถเอารูปปั้นเข้าไปก่อน
ได้เลย เอาลูกปั้นมันหาอยู่แล้ว
เออแล้วใช่ใช่รูปปั้นก่อนแล้วก็แล้วก็ตามด้วยรถเข็น โอเค แค่นั้นแหละ
เราจะโดนหนีบไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ออกมาออกมาออกมา ทีนี้เราก็หาทางกลับบ้านกัน
มอนมันจะ respawn
ใช่
Let's go กลับบ้านกันดีกว่า
ต้องรอ รอลุงกลับมาด้วยดิ
เอ้ย
รอกูด้วย
ว่าวิ่งมาวิ่งมา
เด่น เด่นเด่นอยู่ไหนวะ
อุ้ยเชี่ย
ได้เจ้มาไม่ทันกินไม่ทัน
ไม่เป็นไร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 ไปไกลขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนทั้งนั้นอะ กดเลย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 
อีเด่นตัวแตกอยู่บนโต๊ะ
ไม่เป็นไร
แตกดังเพลา
ไม่เป็นไรเราได้เงินเยอะเราได้เงินเยอะ
เออ
เราได้เงินเยอะทิ้งเลย
รวยรวยรวย ไม่เสียตังค์ว่าเวลาต้องมารอคนเกิด
น่าจะเสีย
ไม่ ไม่ไม่
ไม่เหรอ
อยากได้ปืนนะอยากเล่นปืนอ่ะ
ไม่เสีย แต่คนที่เกิดมันจะได้ได้แบบเลือดแค่หนึ่งอะ
อ่าใช่นั่น
อุ้ยมีดาบ
ไอ้มีดาบกับกระทะ
นี่ไงเอาเต็นเอาเต็นไป
Excalibur
ไอ้ปืนปืน
เอาสเต็ง
กระเต็ง
ปืนปืนปืน
กระเต็งหนู
เออเต็งไปเต็งไป
ไอ้ปืน
อยากได้
เต็งไป
ปืน
กระเต็ง
อันนี้เป็นปืนยาสลบปะใช่ไหม
ใช่
ใช่
ขอเอาปืนยาสลบไปด้วยนะ
กระทะก็ดีนะปงเปงปงเปงนี่มีดาบด้วยนี่หว่า
เอาดาบเอาดาบปืนยาสลบไปเหรอวะฮะ
โห หมื่นสอง เก้าพัน
ตอนนี้ไป
เฮ้ยเด่นข้างบนไปเหมือนเดิม
แพงจังวะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
ทำหน้า
อ่าตรงนี้ตรงนี้มี
Stamina ห้าพัน
ตามิน่า
อ่าแล้วยกไปไหนลุง
เลนเก้าพัน
ไอ้ฝากเอา speed ไปผมด้วย
ปีดเหรอ่ะ
ได้ไหมได้ละเรียบร้อย
ได้ได้ได้ปล่อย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 
ขอระเบิด
เหี้ย
ขอทำเป็นไอ้นี่ก่อน
ปีดแพงสัส
ขอทำเป็นไอ้นี่ก่อน
ไม่ไอ้ปืนมาทำกระสุนบั๊กได้ไม่ใช่เหรอ
มันต้องไอ้กระสุน
มาใส่คิดท่านได้ลองลอง
หมดหมดหมดไม่มีอะไรเลยเอา
ไม่มีอะไรหรอ
เนี่ยเนี่ยคิดเส้นอ่ะเอาไปชาร์จได้
เอาดาบไปไหมดาบน่าจะตีมอนตายนะ
มันทำกระสุนบั๊กได้นี่เจ้ใช่ปะ
อืมไม่รู้อ่ะเจ๊ไม่เคยลอง
มัน มันทำได้มันทำได้
เอ้ยเอาดาบไปไหม
เอายาใหญ่ไปใช้ให้ให้เด่น เอายาใหญ่ไป
ดาบไหมดาบไหมผมว่าดาบดาบน่าจะตีบอสมอนตายเหมือนกันนะ
ก็จะ ด่าว่า
เออตีได้ตีได้ตีได้
combo ไอ้ combo combo อ่ะ
เออมึงมึงยิงแล้วก็ตีอ่ะ
อุ้ย
แต่ตอนนี้คือตังค์จะเหลือแค่สองพันไงผมเอาดาบเข้าไป
ไม่เป็นไรเราก็เก็บคราวหน้าไงเพิ่ม
speed มีคนหยิบ speed ได้หรือยัง
เก็บไปแล้วหยิบไปแล้ว
ขอบขอบครับ
พร้อมแล้วป่ะโอเค
จ่ายตังค์ได้เลยจ่ายตังค์เลย
โอ้โห ยาหายไปไหนหมดวะ
อยู่นี่ไงในรถ
<laughs> เออแพ็กใหญ่เลยนะ
เอาเตรียมกด